What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe in a business.
ทดสอบควันดำรถ Toyota Vigo นะคะ ไปดูค่าควันดำกัน ค่าควันดำอยู่ที่ 79.8 นะคะ
ดีครับ
สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับ
เทศกาลอะไร
เทศกาลโควิด -19 นะฮะซึ่งตอนนี้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
ครับ สนุกสนานคราวนี้
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ครับ
ก็ต้อนรับสมาชิก แต่ก่อนมานี่คือต้องมีการ cleaning ทั้งรถทั้งระบบ
อืม
นะครับ ก่อนที่จะเข้าอู่
ใช่ใช่
นะครับ เพื่อความ
กลัวกลัว
กลัวเพื่อความปลอดภัยของ
กลัว ครับ
ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วก็เจ้าของรถด้วยนะครับเพื่อความเบาใจเพื่อความสบายใจ
ครับ ใช่เพื่อความสบายใจ ทั้งของฝ่าย
ครับผมวันนี้โตโยต้า
นะครับ วิโก้
วีโก้ D4D นะครับ
ครับ ไม่ใช่D4D
ไม่ใช่ D4D เหรอ ตัวนี้เป็น
วีโก้วีโก้
วีโก้
วีโก้ปี2004วีโก้ตัวแรก
วีโก้ตัวแรก
ครับ
นะครับ รถคันนี้มีอาการเป็นยังไงนะครับ วันนี้ดรยงนะครับ
ครับ
เป็นคนวิเคราะห์รถนะครับคันนี้มีอาการเป็นไงบ้าง
ครับ ควันขาวตอนเช้า
อ่าฮะ
สตาร์ทออกมาแล้วออกเป็นลูกเลยขาวเลย
ครับ
แล้วก็พอวิ่งร้อนสักพักหนึ่งก็หาย
ครับ
อาการแบบนี้แบบเดียวอย่างเดียวแค่อย่างเดียว
คืออาการลักษณะแบบนี้มันเกิดจากอะไรเบื้องต้น
ครับ แหวนรองหัวฉีด
แหวนรองหัวฉีด
รั่วน้ำมันเครื่องไหลลงไปที่หัวลูกสูบได้ตอนเช้าไหลไปขังอยู่ไงพอสตาร์ทปุ๊บมันก็เลยเผาน้ำมันเครื่องตรงนั้นอ่ะ
นะ ครับ ไหลไปขัง เผาน้ำมัน
พอเผาไปสักพักหนึ่งพอมันร้อน
ครับ ครับ
มันก็หมดไป
ก็หมดไป
ก็หาย
ก็หมาย
หาย
ถ้าอย่างนี้ในกรณีลักษณะแบบนี้
ครับ
ถ้าเกิดตอนเช้าอีก
ครับ
ก็จะมีอาการแบบนี้เรื่อยๆทุกเช้าก็
ทุกเช้า จอดได้สัก4-5 ชั่วโมงก็ขาวแล้วเขามันหยดลงไปเรื่อยๆไง
ครับผม
หยดลงไปทีละหยดสองหยดสามหยดไปเรื่อยๆถ้าทิ้งไว้นานทั้ง2 วัน 3 วันก็เป็นลูกเลยคราวนี้
เป็นโรคเลยใช่ไหมฮะ
ถ้า 2-3 ชั่วโมงก็อาจนิดหน่อย
ตรงนี้นี่
ครับ
เกี่ยวกับในการสตาร์ทยากด้วยไหม
มีส่วนถ้ารั่วเยอะๆมีส่วนเพราะอะไรกำลังอัดมันหาย
มีส่วน
มันกระแทกเข้าไปปุ๊บมันรั่วออกข้างหมดรั่วที่ปลายหัวฉีดหมดก็สตาร์ทยากด้วย
ครับ ครับ สตาร์ทยาก
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็คือเราตรวจสอบในเรื่องของระบบสแกนเนอร์
อืม ครับ
ตรวจสอบดูของเรื่องของค่าหัวฉีด
ถูกต้อง
คันนี้ค่าหัวฉีดเป็นไงบ้างฮะ
10สูบ2บวก2
สูบ 2 บวก
สูบ 1 3 4 0
2 ครับ
0กว่ากว่า 0.1 0.2 หรือ3ซึ่งโอเคสูบ 2บวก2
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามานิดนึงนะครับ
ครับ
ค่าหัวฉีดที่ดีควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ศูนย์เลยยิ่งดี
ศูนย์เลยยิ่งดี
0.00 เลยยิ่งดี
คือทั้งสี่หัวเลย นี่คือค่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยบวกลบ3โอเคอยู่
ครับ
บวกลบ3โอเคอยู่แต่ให้สวยงามเลยเนี่ย0
ต้องศูนย์
0 0หรือ1
หรือหนึ่ง
ใช่
นี่คือค่าที่
บวกลบ 1เต็มที่
ถือว่าดีที่สุด
ถือว่าดีแล้วเนียนที่สุดแล้ว
ถือว่า เนียนที่สุดแล้วคันนี้วิเคราะห์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ก็เป็นไปในระบบตอนนี้ทีมงานช่างก็กำลังจะถอด
ถอดหัวฉีด
ในเรื่องหัว หัวฉีดมาตรวจสอบ
เปลี่ยนแหวนรองแล้วก็ถอดหัวฉีดมาเช็คด้วย
ครับผม
ครับ
นะครับอันนี้ก็คงจะใช้เวลาทั้งวันแน่นอนครึ่งวัน
ครับ ครึ่งวัน ครึ่งวันอย่างน้อย
นะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่าหลังจากที่
ครับ เมื่อกี้มีควันดำอ่ะ
มีควันดำหรือเปล่า ควันดำเท่าไหร่
มีใช่ไหมดำด้วย79 ด้วยโอเคนะครับ
ควันดำ 79 กฎหมายรองรับอยู่ที่ไม่เกิน 45นะครับสำหรับเครื่องตรวจสอบในตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ค่าทึบแสง
ไม่เกินใช่ครับ ครับ ไหนๆก็มาใหญ่ยนต์แล้วเอาทีเดียวเลย
เอาทีเดียวเลย
จบเอาวิ่งยาว
วิ่งยาว
ครับโอเคครับ
นะครับตรวจสอบควันดำฟรีด้วย
ครับ ฟรี
นะครับมีปัญหาปรึกษาฟรีด้วย
เดฟรีด้วย
โอ้โหตอนนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราขออย่างเดียวแค่
ทุกอย่าง ครับ ครับ
ท่านสมาชิกเนี่ยโทรมาปรึกษาทีมงานเราเท่านั้นเอง
มาโทรมา
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มี
นะครับก็
คิดตังค์ทางโทรศัพท์ไม่ได้
คิด เดี๋ยวผมโอนไวนะ
<laughs> โทรไปเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ ครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งบริการทางโทรศัพท์ฟรีโทรทุกอย่างถามเลยฮะอยากรู้อะไรมีปัญหาอะไรไม่ต้องมาซ่อมกับเราก็ได้ถ้าอยู่ใกล้อู่ในที่ไหนเดี๋ยวเราแนะนำไปนะครับถ้าต้องถึงมือช่างแต่ถ้าไม่ต้องถึงมือช่างสงสัยซื้อรถมาแล้วขับแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ปกติ
ครับ อืม
ไม่ปกติยังไง
ครับ
นะครับเล่าให้เราฟังแล้วเราจะบอกว่ามันปกติหรือไม่ปกติบางทีเครียดเพิ่งซื้อรถมาหรือซื้อไปใช้สักระยะนึงแล้วมันแปลกๆนะครับก็โทรมานะครับไม่ว่ากันนะครับโทรคุยได้หมดถ้าว่างเดี๋ยวผมรับทุกสายนะครับแต่ถ้าเข้าสายซ้อนก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าบอกโทรมาไม่รับสายเลยว่ามันเข้าสายซ้อนผมรับไม่ได้
นะครับ นะครับ นะครับ
นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกัน
ครับผมก็เดี๋ยวมาเล่าความ
ครับ
Amazing อีกอย่างนะฮะใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับหลังจากที่มีการ
ครับ
add ไลน์ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วก็ยังเกิดปัญหาอยู่
ครับ ครับ ปัญหาอะไร
นะครับดร.ยงนะครับสามารถ
ครับ
real time นะครับมีการไลฟ์สด
ครับ
นะครับในการเขาเรียกอะไรนะฮะวิดีโอคอล
วิดีโอคอล
เพื่อการแก้ไขนะครับก็คือบางที เจ้าของรถเอง
ครับ
ไม่รู้สับสนหลงทาง
ไม่รู้ สงสัย
อย่างเงี้ยนะครับก็เราสามารถมี
วิดีโอคอลมาเลย
วิดีโอคอลมาเลย
เดี๋ยวผมบอกเลยว่าให้ทำยังไงนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะ นี่ครับนี่คือความ Amazing ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเราเตรียมไว้เพื่อรองรับท่านสมาชิกนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
โอเค
ครับสวัสดีครับเช้าวันพฤหัสนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับวันนี้ต้อนรับสมาชิกนะครับเดินทางมาจากที่ไหนครับชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับพี่
ธนพัฒน์ครับ
เดินทางมาจาก
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีสิงห์บุรีนี่ก็ประมาณ70โล
น่าจะได้
กว่าไหมประมาณนั้น
ประมาณนั้น
กลมๆนะครับรถมีอาการเป็นไงบ้าง
รถมันควันขาว
ควันขาว
เหมือนกับไอ้รถขายไก่ย่างเลย
เป็น รถขายไก่ย่างนะคือตอนสตาร์ทเครื่องมาตอนเช้านี่คือนึกว่ารถขายไก่เลยใช่ไหม
ครับ
นะครับรถอาการแบบนี้เป็นมานานหรือยัง
ไม่นานนะครับแต่มันขาวมาก่อนนั้นหรือไงไม่รู้อะแต่มันมาเห็นในตอนที่ว่ามันขาวเยอะแล้วไง
ครับ
ครับ
คือมาเห็นคือตอนนั้นแล้ว
ครับ
นะครับรถคันนี้เคยได้รับการดูแลมาก่อนไหม หรือว่าได้ปรึกษาทีมช่างมาก่อนไหม
โอ้ไม่เคยครับ ก็ พอเห็นควันขาวปุ๊บก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็มา search ดูในยูทูบ พอเห็นร้านนี้เขา
อืม ครับ
ก็เลยเอ๊ะลองดูที่มันไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ คือหลังจากที่เราเจอปัญหาถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จก็มา
ครับ ครับ
ค้นข้อมูล
ก็ดู
นะครับถือว่าสื่อโซเชียลก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เจ้าของรถเองนะครับมีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสามารถลำดับเรียงเหตุการณ์ว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังนะครับหรือศึกษานะครับก่อนที่จะนำรถไปทำการแก้ไขนะครับวันนี้
ครับ
search ดูใหญ่ยนต์จูนนิ่งมานานแค่ไหน
ก็ ประมาณ15 วันเลยมั้งก็ดูอยู่
2 อาทิตย์
ครับประมาณนั้นครับ
2 อาทิตย์ตัดสินใจมาเลย
ครับ
มั่นใจแค่ไหนฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราจะทำ รถให้หาย
เพราะว่าดูจากในยูทูบแล้ว
ครับ
มั่นใจมากครับ 100%
100%เลยใช่ไหมอันนี้ไม่กดดันกันนะ
ครับ อ๋อครับผมไม่เพราะดูจากนั่นแล้วครับ
หลัง ครับผม ครับผมทีมงานวิเคราะห์งาน การวิเคราะห์งานการตรวจสอบนะครับ วันนี้เห็นด้วยนะครับ
ครับ
การเริ่มที่จะทำการสู่กระบวนการการแก้ไขนะครับ การตรวจสอบนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ก็ดูแล้ว เป็นเหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งเพราะมีการ meeting มีการถามว่าปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างแล้วก็มาประชุมกัน
ครับ
เพื่อที่จะทำการแก้ไขทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อแต่ละปัญหาเนี้ยที่เจอมาแต่ละคนเนี้ย คือแก้ไขยังไงทำการแก้ไขไปแล้วหายไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้หมดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ ครับผม นะครับ การวิเคราะห์งาน
ก็เลยคิดว่าระบบ
ใช่ครับ
เป็นระบบที่ดี
ครับผมวิเคราะห์งานต่างๆนะครับ ของสอยนิ่งก่อนที่จะทำ
ครับ
นะครับ เจ้าของรถต้องร่วมในการวิเคราะห์งานนั้นด้วย เพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่จะได้กลับไปก็คือในเรื่องของปัญหา เพราะว่าจะมีการbefore and after กันว่า รถเนี่ยเกิดปัญหาเพราะอะไรนะครับ ปัญหาที่ปลายหัวฉีดปัญหาที่ระบบเครื่องยนต์ปัญหาที่ ECU หรือปัญหาที่อะไร ซึ่งเราจะมีการตรวจสอบก่อน เจ้าของรถต้องมาร่วมด้วย เพราะอะไรไหมฮะหนึ่งการแก้ปัญหาที่ตรงจุด ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดเวลา นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็ฝากนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
ครับ
นะครับ ว่าจะมีควันขาวเหลือไหมหรือว่าถอดปลายหัวฉีดออกมาแล้ว ปลายหัวฉีดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
วีโก้หวยออกเสร็จเรียบร้อย <laughs> รั่วแทบทุกหัว แต่รั่วหนักอยู่2หัว เราดูจากแหวนหัวฉีดอะ รูนกว้างจัดปกติรูนจะเท่า กับปลายเนี่ย แต่ปัญหานี้ปลายคอดด้วย การควันตอนเช้าเนี่ยควันขาวเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเหรอ ควันขาวแน่ถ้ามันไม่ขาวเนี่ยมันจะผิดปกติ <laughs> ไอ้นี่แหละควันขาวแน่นอนเลย อ้าวเดี๋ยวไปตรวจให้ก็ภาวนาว่าปลายอย่าเสีย ถ้าซ่อมได้จะซ่อมให้นะมาจากไหนครับเนี่ย
สิงห์บุรีครับ
อ๋อสิงห์บุรีติดตามโครงการมาจากทางไหน
ยูทูบครับ
ดู YouTube เนาะ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวจะรีบ ดำเนินการให้บ่ายๆจะได้กลับ
ครับ
ถึงขั้นตอนสุดท้ายในการ ทดสอบควันดำ ก่อนจะส่งมอบรถให้เจ้าของรถกลับบ้านนะครับ อ้าวเร่งเลย นี่คือการทดสอบควันดำ เราจะดูว่าเหลือเท่าไหร่ของเดิมเท่าไหร่นะ
79 70 กว่า
70 กว่าตอนนี้เหลืออยู่ 39.1 อ้าววิ่งไปแล้วเดี๋ยวเมาหลุดก็หายแล้วล่ะ กินออกมาเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ สอเยยนต์จูนนิ่งครับได้ต้อนรับท่านสมาชิก ท่านเจ้าของรถวีโก้คันนี้นะครับ อาการเป็นยังไงครับ จากที่เข้ามาครั้งแรกครับ
อ๋ออาการแรกคือฟันดำเอ้ยฟันขาว
ควันขาว
ฟันขาวมา
แล้วก็
แล้วก็มีเกียร์สองเข้ายาก
เกียร์สองเข้ายากใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วจาก ได้สัมผัสจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มาทดสอบภาคสนามตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามันเกียร์สองเข้าง่ายขึ้น
เกียร์สองเข้าง่ายขึ้นนะครับ
อ่า
ครับแล้วก็การสตาร์ทเดี๋ยวต้องไปรอ test
test ในที
ช่วงเช้าอีกทีนะครับ
ครับว่ามีควันขาวเปล่า
ครับผมครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้ เรากำลังกลับรถเนาะยูเทิร์นเดี๋ยวลองวิ่งยาวๆเลยแล้วว่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอัตราการเร่งอัตราการแซงครับว่าก่อนเข้ามา แล้วก็ณตอนนี้อาการเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่ ตอนนี้กำลังขี่ทดสอบนะภาคสนาม ครับตอนนี้อัตราการเร่งเป็นยังไงบ้างครับจากที่เข้ามา
ก็ ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
แล้วก็เสียงเครื่อง
คือเพิ่งรู้สึกว่ามันเรียบมันเงียบ
เสียงเครื่อง ค่อนข้างเนี้ยนิ่มขึ้นใช่ไหมครับเรียบขึ้นครับเสียงหัวฉีดต่างๆครับจากที่เข้ามานี่จากที่จับค่าสดนะครับ
ครับ
รู้สึกสูบ2จะติดจะบวกนะครับ แต่ตอนนี้ จากที่ทำไปแล้ว ให้ช่างไปทดสอบ ครั้งแรก จับค่าหัวฉีดดูค่อนข้างที่จะเป็น-1 บวก 1ไม่เกินนี้นะครับ ตอนนี้อัตราการเร่งเป็นไงครับก็
แล้วก็มา
ครับ
เหยียบรู้สึกเหยียบมา
เหยียบมาใช่ไหม ลองยาวเลยก็ได้ครับ แล้วติดตาม จากเพจใหญ่ยนต์จูนนิ่งมาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก YouTube ครับ
มาจาก YouTube
ดูจาก YouTube
นะครับ แล้วก็ อันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีนะครับอ๋อใกล้ๆแค่นี้เอง
ครับ
ก็จะเดินทางกลับเลยหรือนอนนี่คืนนึง
เสร็จแล้วต้องกลับบ้าน
อ๋อกลับเลยนะครับ
ครับ
ครับก็บริษัทสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เรามี ทีมช่างนะครับ ที่ทำงานกันทุกวันนะครับ7วัน ไม่หยุดเลยนะครับก็ท่านสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่กล้าเดินทางมานะครับได้ โทรสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับว่า เปิด ทุกวันไหมคิวว่างวันไหนหรือถ้ายังไม่มาก็โทรมาได้ก่อนเลยครับว่าเรามีทีมช่างที่คอยตอบทุกคำถาม นะครับทุกวันนะครับทุกเวลาโทรมาได้ตลอด24ครับ ครับก็วันนี้จากที่ทดสอบกันเนาะเย็นละ ครับอยากฝากถึงสมาชิกท่านผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ คือถ้าเกิดเราดูถ้าเกิดว่าตัว ไอ้อะไรเขาเรียกอะไร
อะไรครับ
ตัวเนี้ย สัญญาณถ้าสัญญาณมันไม่มี เราก็ไม่คิดเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าสัญญาณไม่ขึ้นเลยเท่าที่ทำดู
อ๋อครับ ครับ ครับ
ไปสังเกตดูว่าไฟมันขาวเท่านั้นเองแต่สัญญาณอะไรทุกอย่างไม่มีเลย
อ๋อ ครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน
แต่ก็เลยลองโทรมาถามดู
พวกนี้มันต้องใช้คอมพิวเตอร์จับถึงจะรู้นะครับ
อ่า โทรมาถามดูเขาก็เลยบอกให้เข้ามาเช็คดูซิ
ครับ ครับ
ปรากฏว่า หัวฉีดใช้ไม่ได้
อ๋อเขาใช้ไม่ได้ หลังจากที่ทำไปครับทางร้านสอยจูนนิ่งคือรับประกันให้ทุกอย่างนะครับถ้ามีปัญหาหรืออะไร โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ครับก็วันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว <laughs> ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านลูกค้าวีโก้คันนี้นะครับแล้วก็ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยครับผมขอบคุณครับ
หลังจากเข้าโครงการแก้ไขควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว พร้อมกับ ประเด็นที่อยู่ที่ว่าการป้องกันไวรัสโควิด ที่อู่ใหญ่ยนต์ป้องกันแบบไหน เราจะถามเจ้าของรถ ให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะครับว่าวิธีการป้องกันของที่นี่คืออย่างไร เป็นไงครับ วิธีการป้องกันโควิดที่นี่
อ๋อก็มีการตรวจเช็ค แล้วก็มีการ ล้างมือด้วยเจลฆ่าเชื้อด้วยเจล
ฆ่าเชื้อและวัดไข้
ครับ
ให้เจ้าของรถทุกคัน
ครับ
ครับ แม้กระทั่งพนักงานที่นี่ ทุกเช้า ต้องปฏิบัติแบบนี้ทั้งหมดทุกคนครับก็ป้องกันไว้ก่อน
ครับ
ถ้าผิดปกติ เราก็ต้อง ให้เจ้าของรถไปนั่งอยู่ห่างๆเราก็ปรึกษาสาธารณสุขก็จะมาดูแลให้ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดไข้สูงนั้น บางคน ไม่ได้ติดเชื้อแต่เป็นไข้เนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงอยู่แล้วนะครับ สบายใจหรือเปล่าเรื่องมาซ่อมรถที่นี่เราจะไปกลัวติดเชื้อโรคของโควิด
อ๋อไม่กลัวหรอกครับ
ไม่กลัวนะ รักษาตัวเองนอนให้อิ่ม
ครับ
นะครับ
พักผ่อนให้เพียงพอ
กินน้ำอุ่นหรือว่าเรากินมะนาวผสม น้ำส้มสายชูแบบโบราณก็ทำก็ได้ที่แก้ไออ่ะผสมเกลือ เรากินก็ได้เพราะฉะนั้นตำราโบราณมันใช้ได้เสมอ ครับ
ครับผม
เอาขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Like a Hellcat.